เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไม่ไปเมืองไหนหรอกอยู่เมืองนี้แหละนะคะ อยู่เมืองชลและคิดถึงเมืองนนท์
เอามาชมเอลแดนเซอร์กันหน่อยฮะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Linping Story นะคะ วันนี้นะคะทุกคนหลินก็จะมาทำคอนเทนต์นะคะลุ้นใบแอมค่ะทุกคนเหมือนมันจะได้ว่ะ <laughs> หลินอ่ะได้ทำการนะคะสะสมแคปซูลตัวนี้ไว้นะคะ หรือที่เราเรียกกัน Option Score Crow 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 Option Score Crow <laughs> ก็คือ Option Scroll Cube นะคะ ระดับ High End ไว้นะคะ ซึ่งเป็นจำนวนประมาณ 40 อันเลยนะ ตอนแรกก็จะว่าสะสมให้ครบสัก100นะคะ
Okay.
แต่ว่าไม่มีที่เก็บ <laughs> แล้ววันนี้นะคะ หลินก็จะพาทุกคนมาลุ้นนะคะใบแอมไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าหลินจะได้อะไรบ้างนะคะ มันจะมีใบแอมไหมใบแอมแล้วเป็นใบแอมอะไรHP หรือเปล่า หรือว่า MP เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
เติมเกมผ่านเว็บมุมเกมช็อปนะคะ อันดับแรกเข้าไปที่หน้าแรกค่ะ จากนั้นกดที่ปุ่มสมัครสมาชิก หรือเราจะเลือกเชื่อมต่อผ่านช่องทาง Facebook ก็ได้นะคะ สะดวกดีค่ะ จากนั้นเป็นการเข้าสู่ระบบสำเร็จค่ะ ตอนนี้ให้เราสังเกตเงินในระบบของเราจะมีอยู่0 บาท เราต้องทำการเติมเงินเข้าไปก่อนนะคะ ซึ่งในเว็บก็จะมีช่องทางให้เราเลือกเติมมากมายนะคะหลินจะเลือกเติมเกมแบบพร้อมเพย์เลือกจำนวนเงินที่ต้องการเติม และกดยืนยัน กดเสร็จแล้วนะคะ จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาค่ะ จากนั้นสแกน QR code โอนเงินตามจำนวนเงินที่ระบบแจ้งเรา และกดยืนยันการทำรายการ โอนเสร็จแล้วยอดเงินก็จะเข้าในระบบ เราสามารถเลือกซื้อบัตรเติมเกมได้เลยนะคะหลินจะเลือกเติมเกม Cabal เลือกที่ X Cash ค่ะ จากนั้นเลือกราคาบัตรที่ต้องการ และกดยืนยัน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอขอบคุณมุมเกมช็อปนะคะ
เดี๋ยวลินจะบอกก่อนนะคะว่าลินได้แคปซีน <laughs> เอาใหม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวลินจะบอกกับทุกคนก่อนนะคะว่าลินได้ Option Scroll Cube High End เนี่ยมาจากไหนบ้างนะคะลินได้มาจาก 2 ช่องทางนะคะ นั่นก็คือการลงดัน 10 รอบนะคะ หรือถ้าเราเรียกกันภาษาทั่วไปนะคะ เรียกว่ากล่อง 10 นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งหลินได้มาจากการที่นำแต้ม DP ของหลินนะคะ ไปแลกกับแม่ใหญ่สีนะคะ ที่เมือง Port Lux นะคะ ทุกคนหรือว่า NPC เดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดู ซึ่งมันจะใช้นะคะ 40 DP นะคะ ต่อ 1 หลอดนะคะ ทุกคนก็แลกมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะคะหลินจะค่อยๆเปิดไปทีละ 5 5 อันแล้วกันเนาะ ยังไงนะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหลินด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไม่ไปเมืองไหนหรอก อยู่เมืองนี้แหละนะคะ อยู่เมืองชลและคิดถึงเมืองนนท์
เอามาชมเอลแดนเซอร์กันหน่อยฮะ
โอเคนะคะเริ่มกันทีละ5เลยแล้วกันเนาะชึบ <laughs> ทำไมรู้สึกแบบมันเสียวๆอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวลินจะชี้ตั้งแต่ในตารางเลยแล้วกันเนาะรู้สึกว่าแบบ <laughs> มันไม่น่าจะมีนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ ไล่จากบนแล้วกัน อุ้ยนั่นไงทุกคนนะคะ MP นะคะ <laughs> ปะโทษ M more Option Scroll High Edge MP พนะโอ้ยเนาะโอ้ยไม่ต่างกันค่ะ HP Auto Heal Defense อะไรเยอะแยะเฮ้ย Magic Attack นี่ทำไมไม่เป็นแบบ Magic Skill M วะเนอะต่อมาเลยค่ะใบสุดท้าย ชุบเฮ้ย Add Damage เบาๆ โอเคนะคะ ไม่มีนะ เดี๋ยวต่อไปกันเลย เฮ้ย มันมี 40 หรือว่า 37 โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปกันเลยนะ อันนี้มันเป็นไฮทุกคนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ มานะ เดี๋ยวจะไล่ดูแล้วนะ เมื่อกี้เนี่ย <laughs> จุกๆนะคะ mana กับ HP นะคะ Attack นะคะทุกคน ไฮเอ็ดโอปัตเตอร์ mana อะเต้ย Magic Attack นะคะทำไมมันได้ดีขนาดนี้นะคะ มาต่อกันเลยนะคะ มานะคะAttack Rate Attack เฉยๆ Add Damage อุ้ย เกือบนะคะ เกือบ รอดไปไอ้สองต่อมากดเลยแล้วกันนะคะเชือบ อ้อย เฮ้ย ชึบ ชึบ ต่อกันเลยค่ะ ชึบอะจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดทำไมวะ เอ้ย cri damage แต่ก็ไม่น่าแพงป่ะทุกคน เฮ้ย <coughs> อันนี้ยังมาอีก ไปค่ะ ชึบอ่ะ ทำใจก่อนเอ้ย evolution นะคะ ปัดโท โอ้ random <laughs> รับทุกคนนะคะ เหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดเลยละกันนะ เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะ 5 MP นะคะ เอ้ย Magic Attack ทำไมไม่เป็น Magic Skill M เนอะน่าเสียดายอะ่ะ ดูดิ ปัดโท เก็บให้ไวนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ เหลือแค่ 2 แล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ ระดับ Highest ถ้านอกนั้นก็คือจะได้จากที่อื่นเนาะ อันสุดท้ายแล้วนะ จะมาก็มาเด้อ ไม่มา ปะโทไม่มาค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนว่ามันจะได้มาจากที่อื่นอาจจะเป็นกล่อง 10 หรือว่าอาจจะเป็นระดับ High นะคะ เดี๋ยวหลินจะเปิดเลยละกันนะคะ ทำไมมีอันเดียว โอ้โห Attack Rate นะคะทุกคน ชึบ มา ไม่มี สุดท้ายนะคะ เป็นขั้น High นะคะ ทุกคนมีกล่องเดียวนะคะ คือเล็ดลอดมาได้ยังไงก็ไม่รู้ อ่ะ คลิกเลยละกันนะคะ ชึบ โอ้ จะเป็น High หรือ Highest นะคะ ไม่ได้ต่างกันเลยทุกคนนะคะ ก็คือวันนี้นะคะหลินก็ได้มาเปิดให้ทุกคนเห็นแล้วนะคะ ทุกคนดูดิ คือแบบ ใบ Magic Skill M นะคะ หรือว่า Sword M นะคะ ไม่มาเลยนะคะ ทุกคนที่มาเน้นๆนะคะ ก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับ ME กับ HP นะคะ มาทุกรอบเลยนะ โอเคนะคะสำหรับคลิปเปิดใบ M นะคะ ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ ไม่มาจริงๆว่ะนะคะ <laughs> ต้องใช้คาถาอัญเชิญละ <laughs> สำหรับใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหลินด้วยนะ ถ้าใครอยากให้หลินทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ฝากในช่วง live stream นะคะ ผ่านเพจ Facebook ด้วยนะคะ เข้าไปติดตามให้ด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อีเตนเอาไปบาย
ก็นาคมชมงามชมตาหดตาบอกโหดีคนจริง ยิ้มนี้เสียแก้คุณมองคำชื่อว่าได้สวยไปทุกสิ่ง ลูกสองเสียง